โอ้โห
เติมน้ำมันเปล่าวะ
ไปแค่นั้นแหละพอแล้ว
คน
เอาเขาไปทรมานเดินอีก
คือห้อง เติมเสร็จก็หมดไปเลยเดี๋ยวเออ
เอามันมีอะไรเขียวๆขึ้นมาไอ้เหี้ย
บอกว่าเตียง
ฮะ สีเขียวนี่มันขึ้นเพราะอะไรวะ กูงงแล้ว
format หมดเลย บอกพี่ไม่ได้ใส่
เอาเหรอ
ครับเพื่อน
ไม่ได้ใส่
เออ
เพื่อน แจ็คนิวสามสิบแปดวันนี้นะครับวันนี้เรามากันที่บริเวณ หน้ากองปราบวันนี้เลยนะครับบริเวณหน้าแดนเนรมิต ดูการจัดการ ผู้เสีย คือ จากบ้าน อภิวัฒน์ แล้วก็พอปล่อยหมา หมาวิ่งออกมาตัดหน้ารถ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ลง ตามภาพเลยครับ มีทางผู้เสียหายเลยนะ
แจ็คนิวสามแปดเหรอ
ตั้งเวลาเป็นแบบนี้
เดี๋ยวห้องดีไล่
เอาเหรอ ก็คือแค่กดตรงนี้มันก็ตั้ง
เป็น เป็นสิ่งที่การให้การ ในเรา ก็คือ การ เราเรา นี่ครับ นี่นะ ไม่ได้เริ่มเลยครับ ไม่ไม่ยอมจะ รอทำมาครับ เข้ามาร้องเรียน
ดีครับพี่พวกรถติดมากเลย นี่นะครับ
จ่าคิงมาทำอะไรครับวันนี้
ครับอ่าเรียนจากพี่นักข่าวทุกท่านครับ นะฮะ อย่างนี้ฮะน้องเขาร้องเรียนประสานมาครับ พอดีว่าคดีไม่คืบหน้าสำโรงเหนือครับสมุทรปราการประมาณสิบเดือนนะฮะ
ไปมาเมื่อวาน
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาพอดีว่ามีหมาเนี่ย อ่าของใครไม่รู้ฮะ วิ่งตัดหน้าทำให้น้องเนี่ยพูดง่ายตอนเนี้ยขาเนี่ยพิการเสียหักหักหมดเลยครับ อยู่ลำบากมากครับคดีไม่คืบหน้าก็มาร้องกองปราบขอความเป็นธรรมอยากให้วันนี้ให้กองปราบประสานไปที่สภ.สำโรงเหนือให้เรียกอ่าเจ้าของ มาพูดคุยเจรจาหาทางออกร่วมกันนะให้น้องเขาพูดเหตุเกิดยังไงครับเรียนเชิญเลยครับพูดดังๆนะ
เอ่อคือว่าขี่รถ
ดังๆครับ
ขี่
พูดดังๆนะ
พอดีขี่รถผ่านมานะคะแล้วเขาพอดีเปิดประตูให้หมาออกมาแล้วหมาเขาก็วิ่งตัดหน้าล้ม พอล้มเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าหมาเขาเองแล้วเขาก็บอกว่าเอ่อไม่เป็นไรใช่ไหมเขาจะเดินเข้าบ้าน แล้วทีนี้เราบอกว่าให้มาช่วยเราก่อนพอดีตัวรถอะทับขาเราไว้มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่ากระดูกหักค่ะ แล้วก็ไม่รับผิดชอบเราติดต่อไปก็บอกให้ไปฟ้องศาลเอาเราติดต่อไปที่สปอเขาก็บอกให้ไปฟ้องร้องเอาเองค่ะ
สปอะไรครับขอให้ชัดเจน
สำโรงเหนือด้วยค่ะ
จังหวัด
สมุทรปราการค่ะ
ได้เหตุเกิดซอยเดียวกันไหมยังไงแรกให้อยู่ประสบการณ์ครับเป็นยังไงครับ
อ่า เกิดเกิดซอยเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
เอาเลย ใกล้ๆเลยเข้าไปนะ
ก็เหมือนกับ
เข้าไปดิตะโกนหาจะได้ไม่ได้ยินเข้าไปอีก
เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกเขาทำงานราชการนะคะเขาก็เข้าใจว่าเขารู้กฎหมายเขาก็เลยไม่รับผิดชอบอะไรเลย
เข้าไปอีกกูจะได้เข้าไปด้วย เข้าไปอีก
เรายังไม่ได้เลยเลยเหรอ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะรักษาเอง
แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว
ไม่เคยให้เลยค่ะไม่มาเยี่ยมด้วย
ตำรวจว่าไงครับ
ตำรวจว่าไงครับ
เงียบค่ะไม่ติดต่อมาเลย
แล้ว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 เราไปสอบถามตำรวจไหม
ไม่ยอมเลยเหรอ
เจ้าของคดีแล้วใครไปแจ้งความ
อ่ะไปแจ้งเองค่ะ
เราไปแจ้งเองหลังเกิดเหตุ
ใช่น้องเขาไปแจ้งให้
แล้วทางคู่กรณีมีการติดต่อเข้ามาไหมครับ
อะไรนะคะ
ทางคู่กรณีมีการติดต่อเข้ามาไหมครับ
มาครั้งเดียวค่ะแล้วเขาบอกว่าให้ไป ศาลสั่งเองเขาบอกให้ศาลสั่งมา
แล้วแล้วแล้วมีการเยียวยาเบื้องต้นไปเท่าไหร่ครับไม่มีเลย
ไม่ไม่เลยไม่ เยี่ยมยังไม่มาเยี่ยมเลยค่ะ แต่ยอมรับนะว่าเป็นหมาเขา
ใครยอมรับครับ
เจ้าของหมาค่ะ
ยอมรับแล้ว
ใช่ยอมรับค่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช้ไม่ดูแลไม่อะไรทั้งสิ้น
บ้านบ้านบ้านเนี้ยเขาเป็นเขาอยู่กันกี่คน
อ่าที่ที่ได้ข่าวมาคือประมาณสี่คนค่ะ
สี่คนแล้วเจ้าของหมาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านป่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ่าแล้วที่ไปไปแจ้งความไว้เนี่ยแจ้งความเอาผิดกับใคร
เรารู้จากอ่าคนในซอยนั้นนะคะว่าเขาบอกว่าชื่อนี้นามสกุลนี้
เออ เออ
แล้วบ้านเนี้ยปล่อยหมาเป็นแบบเนี้ยหลายครั้งแล้ว แล้วไม่เคยรับผิดชอบใคร
นี่เหตุตั้งแต่เมื่อไหร่
เก้าพฤศจิกาค่ะ
แล้ว เราไปแจ้งความ
อ่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาก็ไปแจ้งความค่ะ
เดือนอะไรเดือนอะไร
ที่สิบค่ะพฤศจิกา
สิบ สิบอะไรนะ
สิบพฤศจิกาค่ะ
สิบพฤศจิกาก็วันวันต่อมาเลย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม ก็ไปแจ้งความแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราได้ ได้เบอร์โทรของร้อยเวรไหม
อ่าได้ค่ะ
ได้แล้วโทรไปถามร้อยเวรไหม
ไม่รับตอนแรกไม่รับค่ะ
อ่าแล้วสุดท้ายเขารับไหมล่ะ
อ่าสุดท้ายมารับตอนหลังก็คือน้องคนเนี้ยไปแจ้งแล้วให้เบอร์มาใหม่เราก็โทรไป
เขารับสาย อันนี้เป็นใคร
เป็นคนรู้จักกันค่ะ
เป็นคนไปแจ้งเป็นคนดูแลเรา
คนดูแล ใช่
แล้วไปแจ้งความให้เราเหรอ
ใช่ค่ะ
มอบอำนาจไปเหรอ
ไม่ค่ะน้องไปไปถึงก็ขึ้นไปเลย
พอดีพี่เขากลับจากโรงพยาบาลแล้วพี่เขาอยู่บนรถหนู หนูไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรทีเนี้ยหนูก็ขึ้นไปบนสภแล้วแจ้งตำรวจว่าคนเจ็บอะอยู่ในรถเขาไม่สามารถลงมาได้ เพราะว่า
แล้วแล้วแล้วตอนเราไปแจ้งความอ่ะที่สำโรงเหนือเนี่ยนะสภ.สำโรงเหนือนะ
ค่ะ
ร้อยเวรเขาลงมาสอบถามคนเจ็บป่ะ
เขาไม่ลงค่ะหนูแจ้งแล้วว่าให้พี่ลงไปให้ไปหาคนป่วยเลยได้ไหมเขาอยู่ในรถจอดอยู่ข้างล่าง
เราขึ้นไปไม่ได้
ข้างล่างสภใช่ค่ะเขาขึ้นมาไม่ได้เพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ่า
ขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะเจ็บมากเขาก็บอกว่า
แต่แต่แต่เขาลงประจำวันให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เขาไม่ลงมาเลยทั้งที่หนูย้ำสองรอบสามรอบเขาก็ไม่ลง
เออ เสร็จแล้วคราวนี้เรามีเบอร์โทรเราโทรเราโทรสอบถามร้อยเวรเนี่ย
มีมีค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกี่ไป แล้วเขารับสายเมื่อไหร่
รับรับสองครั้งค่ะ
รับสองครั้งแล้วเขา
ใช่
แล้วคุยคุยมาในสายว่ายังไง
เขาบอกว่ามามาให้การเพิ่มเติมได้ แล้วก็หายแล้วค่อยมาใหม่
อ่า
แต่เราติดต่อไปอ่ะเขาก็ไม่ค่อยรับ
อ่า
แล้วเขาก็พูดครั้งสุดท้ายอะว่า มันเป็นคดีแพ่งให้ไปฟ้องเอาเอง
ทางตำรวจบอกอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
เออ
ได้ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับพี่
ชี้ตรงไหนชี้
อ่าหัว กระดูกหัวเข่าหักค่ะ
อ่ะ
หักค่ะ
หักเลย
หักเลย
เดินไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยเดือนที่สี่แล้ว
แล้วแล้วค่ารักษาเราต้องรักษาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รักษายังไงเราออกยังไง
มีประกันสังคม แล้วก็พอดีพรบรถเราอ่ะ ยังไม่ผ่าน เขาก็เลยเข้าเข้ามาว่าเป็นรถล้ม
แล้วแล้วรถเสียหายเยอะไหมพี่
รถอ่ะยังไม่อ่าเพิ่งจะเพิ่งจะเอาไปซ่อม แต่ทีเนี้ย เราซ่อมตามที่พอจะซ่อมได้ไปก่อน เขาก็ไม่มาดูเหมือนกัน
คือจากทางคู่กรณีคือไร้ความเยียวยาเลย
ไม่เลยค่ะไม่มาเลย เขาบอกอยากได้ไปฟ้องเอา
อ่าบ้านเหตุเกิดซอยอะไรครับบอกด้วย
ซอยด่านสำโรงสามสิบสองค่ะ
จังหวัด
สมุทรปราการค่ะ
สอนอ
สนสสคอสำโรงเหนือ
บ้านเกิดเหตุยังอยู่ไหมครับปัจจุบัน
อยู่ค่ะ เขาก็ยังปล่อยหมาเดินเพ่นพ่านอยู่ปกติค่ะ
เรบ้านบ้านเนี้ยมีอยู่สี่คนเนี่ย ไอ เจ้าของหมาเป็นเจ้าของบ้านป่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่า
ไม่มีข้อมูล
มีชื่อในทะเบียนบ้านเฉยๆ
เป็นผู้พักอาศัยเหรอ
เพราะว่า
เจ้าของหมาเนี่ยเพราะคุณเคยเข้าไปถามที่บ้านนี้ป่ะหรือให้คน
เข้าไปเขาไม่บอกอะไรเลยค่ะเขาไม่คุยเขาไม่คุยกับเราเลยอะ
ไม่คุยเลย
แต่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าคุยได้คุยได้เดี๋ยวช่วยคุยแต่พอถึงเวลาจริงๆขึ้นมาแล้วอ่ะเขาปฏิเสธหมดเลย
อ่าแล้วผู้ใหญ่บ้านไปช่วยช่วยไหมได้ไปช่วย
ไม่เราอ่ะไปเรียกเขามา
เออ
มาช่วยรับรู้เป็นพยานตอนแรกก็ช่วยคุยแต่พอไป
เออ ไปไหมผู้ใหญ่บ้านไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยค่ะผู้ช่วยก็ไปด้วย
เออ แต่แต่แต่เขาแต่เขาก็ไม่คุยเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้เงียบหมดเลยค่ะทุกคนเงียบหมด
เออ แต่ก็ตกลงหมาทั้งหมดกี่ตัวที่วิ่งมาตัดหน้า
สองตัวค่ะสองตัวสองตัว
ฮะ อ่าแล้วลงประจำวันไปสามตัวตกลงมีกี่ตัว
ใช่ เขาลงไว้ในใบแจ้งความมาสามแต่จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่เราไปแจ้งความใบแจ้งความเราอะสามตัว
เราอะ เราไปแจ้งความมากี่ตัว
เขาลงในใบแจ้งความมาสามตัว
เออตำรวจลงไว้สามตัวแต่หมาออกมาจริงๆกี่ตัว
ใช่ สองตัว
มีสองตัวนะ
ใช่
แล้วใครเป็นเจ้าของหมารู้ไหม
ก็เจ้าของหมาแล้วแหละค่ะเป็นคนยอมรับเอง
คนในบ้านนั้นใช่ไหม
คนในบ้านค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่แน่ใจ
เออ ซึ่งเป็นคนเปิดประตูหรือเปล่าเราไม่รู้
ไม่รู้
ตกตกลงหมามันออกมาเองหรือว่าคนเปิด
เขาเปิดค่ะเขาเปิดประตูค่ะแล้วหมาก็พุ่งออกมาเลย
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเราไปไหนมาทำไมถึงต้องขับผ่านตรงนั้น
อ๋อพอดี พอดีเราอะไปออกกำลังกายเพราะว่ามันเป็นปกติของวันหยุดอยู่แล้วเพราะว่าเรามีสุขภาพไม่ดีเราก็เลยไปออกกำลังกายขี่รถมาจะไปเติมน้ำมันค่ะ เราก็ขี่มาปกติเพราะซอยนั้นอ่ะจะมีลูกระนาดทั้งซอยเราก็ค่อยๆมาแต่หมาเนี่ย คือเหมือนกับว่าพอพอเขาเปิดประตูได้เนี่ยเขาดีใจเขาก็พรวดพราดออกมาเลย
อ่า แล้วแล้ว ไอ้ที่ ที่มีมีข้อมูลบอกว่า ไอ้ของคุณทำงานอะไร
หนูเป็นคนงานทั่วไปค่ะ
ของอะไรอ่ะ
ของเทศบาลค่ะ
ของเทศบาล แล้วมีสอนอะไรแอโรบิกอะไรล่ะ
อ๋อ มีค่ะมีมีแต่ว่าตอนนี้หยุดหยุดแล้วก็คงน่าจะได้หยุดยาวค่ะ
อ่า
ว่าไปทำมาหากินไม่ได้
ใช่เพราะว่าขาไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่าปกติเนี่ยคุณมีรายได้อยู่เท่าไหร่
รวมรวมต่อเดือนน่ะประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่ะ
ฮะ
ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่ะ
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
ใช่
แล้วแล้วถ้าเกิดว่า อ่า คุณต้องการค่าใช้จ่ายค่าดูแลเท่าไหร่
ตอนแรกที่เราคุยคุยกันน่ะเราเราไม่ได้กลับว่าต้องตายตัวว่าให้มาดูแลเราแล้วก็ช่วยเราบ้างตอนนี้เรายังไม่สามารถเดินได้
ค่ารักษาพยาบาลใช้ไปเท่าไหร่
ใช้ไปเท่าไหร่แล้วครับค่ารักษาพยาบาลตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสี่หมื่นกับห้าหมื่นแล้วค่ะ
ขาดขาดรายได้ใช่ไหมมาทำงานไม่ได้
ต่อเดือนใช่ค่ะ ต่อเดือน
อ่า ผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกา ใช่ป่ะพฤศจิกาพฤศจิกานี่ต้นเดือนใช่ไหม
ธันวา ต้นเดือนค่ะ
ธันวามกรากุมภาก็สามเดือน
ใช่ไหม งานเทศบาลใช่ไหมอ๋อทำงานเทศบาลครับเป็นพนักงาน
เออ เป็นเป็นลูกจ้างประจำ
เป็นคนงานไม่ใช่
จ้าง
เป็นคนงาน
ค่ะคนงานทั่วไปยังไม่บรร
คนงานทั่วไป ยังไม่บรรจุ
เขาเรียกอะไรใช่
ไม่ได้บรรจุ อ่า แล้วเรื่องประกันสังคมอะไรมีไหมได้จ่ายไหม
มีค่ะ เราได้เราได้ย้ายจากอ่าพรบไปใช้ประกันสังคมแทน
จ่ายเองใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงนั้นเราเอามาช่วยในเรื่องการรักษาพยาบาลเราไหมประกันสังคมตรงนั้นเราเบิกได้ส่วนหนึ่งไหม
มันยังไม่ได้ทำเรื่องเลยค่ะ
ยังไม่ได้ทำเรื่องอะไรเลย
ใช่เพราะว่ายังเดินไม่ได้
อ๋อ แล้ว ที่ปรึกษาจากคิงมาเนี่ย <coughs> คิดว่าพาเข้ามาพบตำรวจ กองบัญชาการสอบสวนกลาง
ค่ะ
เขาจะช่วยอะไรเราได้
อย่างน้อยๆก็ให้ตำรวจอะ เขาเรียกอะไรนะ ขยับนิดนึงอะค่ะขยับความให้ความเป็นธรรมกับเรานิดนึง
ครับ ประสานไปนะ
ใช่
ก็ก็ก็ตำรวจที่โรงพัก
สภ
สำโรงเหนือเออเขาก็บอกแล้วบอกมันเป็นแพ่ง
สำโรง ใช่
ใช่ป่ะ
เขาบอกให้เดินเรื่องเอง แต่เราอ่านอ่านเจอว่าแล้วปรึกษาทนายทนายสายหยุดอะเขาบอกเขาก็ต้องเรียกมาคุยก่อน
ให้เดินเรื่องเอง อ่า
แต่นี่เขาไม่เรียกไม่อะไรเลยอะค่ะ เงียบ
โอเค
บอลนะ
ครับอ่านี่ฮะญาติเขาขอกับหนึ่งนาทีครับเขาบอกครับเลยครับ เขาขอหนึ่งนาที
อ่าเมื่อกี้บอกไม่ไม่ได้ไม่รู้จักกันแล้วพามาไม่รู้บอกเป็นญาติตกลงเป็นอะไร
ไม่ใช่ญาติ
พี่พี่เข้าพี่เข้าตรงกลางเลยครับ
เข้าตรงกลาง
ก็ตรงกลางแล้วไปขยับไมค์ไม่หรอกไปขยับไมค์เขาก็ต้องเขาก็ยืนตรงนั้นเลย
อ่าพูดพูดเลย
เมื่อกี้มันอยู่ที่เดิมมาแหละแล้วเขาหมุนตัวเอา
เอาพูดเลยฮะที่ว่าจะเล่าอะไรพูดเลยครับ ไม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราสักครู่
ยอมรับจะ
เอาบอกก่อนเป็นอะไร เป็นอะไรกับคนเจ็บ
หนูเป็น จะบอกว่าเป็น อ่าเรียกอะไรอ่ะเป็นช่างสักคิ้วนะคะเป็นลูกค้าคนหนึ่ง
คนรู้จัก เออ
แล้วก็รู้จักกัน
อ่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
พูดเลย
ไม่ได้เป็นญาติ
อ่ะ อ่ะจะพูดว่าไงที่ว่าคนที่บอกก็ยอมรับพูดเลยฮะ
นะคะ อ่า วันนั้นหนูพาพี่เขาไปบ้านบ้านเจ้าของหมา เพื่อที่จะไปเจรจาไกล่เกลี่ยเขาก็พูดดีเหมือนจะรับผิดชอบค่ะ
เห็นเหตุการณ์ไหม
เห็นค่ะอยู่ในหมดเลยแล้วก็
เห็นเห็นตอนตอนตอนเขาเปิดประตูบ้านออกมา
อันนั้น อันนั้นหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่เห็นตอนตอนเกิดเหตุไม่เห็น
ใช่ค่ะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เออ ก็ก็คือเป็นคนช่วยพาส่งโรงพยาบาลว่ะ
อ่า ไม่ใช่ค่ะอ่ามูลนิธิพาส่ง
ไปรับ
มูลนิธิอ่ากู้ภัยพามารับตัวคนเจ็บไปส่ง
ค่ะ แต่หนูไปรับออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็พาเข้าสอนอเลยค่ะ
แล้วเจ้าของหมาว่าไง
แล้วหลังจากวันนั้นอีกไม่กี่วันหนูก็พาพี่เขาไปบ้านเจ้าของหมา เพื่อที่จะไปเจรจาก่อน เพราะว่าตอนแรกหนูหนูอยู่โรงพักใช่ไหมแล้วหนูก็ปรึกษาทนายที่เป็นทนายอาสาที่อยู่หน้าโรงพักอะค่ะก็บอกว่า อ่าให้ให้ลองเจรจาดูก่อน เผื่อเขาไม่ได้ยุ่งยากหรือไม่ได้แบบจ่ายยากจ่ายยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาพาพี่เขาไปที่บ้านเจ้าของหมา ก็มีผู้ใหญ่บ้านหลาย ๆ คนมามายืนมามามาช่วยเจรจา
อ่ะช่วยกันดู
ค่ะ
เขายอมรับไหม
อ่า
อ่า แล้วก็มีเมียเจ้าของหมา
เราบอก
ขึ้นมาบนรถนะคะ ขึ้นมาบนรถเพื่อที่จะแล้วปิดประตูด้วยเข้ามาคุยเหมือนแบบจะไม่ให้คนข้างนอกได้ยินประมาณนั้นนะคะแล้วก็เมียเจ้าของหมาแล้วก็คนที่เป็น
ญาติเขา เมียผู้ใหญ่
อ่าเมียผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาบนรถนะคะ แล้วก็ปิดประตูแล้วก็คุยเหมือนประมาณว่า เขาจะคุยให้
ครับ
นะคะเขาจะคุยให้เขาจะไปตกลงกันก่อนว่าจะเอายังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะขอเบอร์แล้วก็ติดต่อกัน อย่างนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวมีอะไรคุยกันได้เขาไม่รู้จริงๆเขาก็อ้างว่าอย่างนี้ค่ะเขาก็พูดเหมือนจะรับผิดชอบ ใช่ขอปรึกษาลูกสาวก่อนว่าจะเยียวยาที่เท่าไหร่หรือยังไงมีกำลังจ่ายเท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วเสร็จปุ๊บเขามาขอเบอร์โทรเพื่อที่จะติดต่อกัน ก็ เงียบ
ไม่ประเด็นที่บอกเมื่อกี้ผมบอกว่าเขายอมรับแล้ว
ใช่มันมีคลิปวิดีโอว่าเขายอมรับ
อ่าเรา
แล้วก็
เราอยู่ด้วยไหมฮะที่เขาบอกยอมรับอ่ะ
อยู่ค่ะมีคลิปเสียง
ยืนยันนะ
ค่ะ มีคลิปเสียงการคุยไม่ว่าจะเป็นอ่าเมียผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เมียเจ้าของหมา แล้วก็เจ้าของหมา
อ่าเขาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าเขาปรึกษากันก่อนเขาขอปรึกษากันก่อนแล้วเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านอ่ะจะเป็นตัวกลางช่วยเจรจาให้ว่าจะยังไง ค่ะว่าจะเอายังไงว่าจะจ่ายไหวเท่าไหร่หรือยังไงประมาณเนี้ยค่ะมีมีคนมาตอนนั้นอ่ะ ใช่ใช่เขาบอกเขาบอกถ้าจะจ่ายก็ต้องเป็นลูกสาวเขาเดี๋ยวเขาขอคุยกับลูกสาวก่อน
แล้วเขายอมรับยังฮะ
ยอมรับค่ะเขายอมรับว่าเป็นเจ้าของหมา เขาก็ยอมรับว่าเขาเปิดประตูมามีคลิปเสียงหลักฐานค่ะวันที่ว่าไปเจรจากัน
ครับโอเคครับ
แล้วเขาก็ พอพอเสร็จปุ๊บนะมานี่แล้วเขาก็บอกว่าให้ศาลสั่ง เราก็นึกว่าจะจบด้วยดีแต่จริงๆไม่ใช่พอมาบ้านเราก็นึกว่าจะมาเยี่ยมหรือว่ามาเจรจา ค่าเสียหายหรือว่าจะให้เขาเท่าไหร่ แต่เขาก็ เขาเขาถามแค่ว่าไอ้พี่พี่เขาแค่บอกว่าเขาหยุดงานเขาขาดงานเท่านั้นเท่านี้เงินเดือนเขาเท่านี้เขาแค่พูดแค่นี้เองทางนั้นก็บอกว่าหาว่าเรียกร้องเยอะ เพราะว่าพี่เขาอ่ะมีมีรายได้สามทาง คือเขาเป็นครูสอนแอโรบิกด้วย แล้วก็เย็บผ้าด้วย
เขาก็ทำงาน
ค่ะแล้วก็ทำงานด้วย
การเทศบาล
เทศบาลค่ะจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จังหวัด
แต่
เอาเดี๋ยวพี่ถามคำยืนยันว่าพี่เนี่ย ตั้งแต่โดนหมากัดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ยืนยันนะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้เลยแม้แต่ ครับโอเคครับขอบคุณครับ
วันเกิดเหตุ มีวงจรปิดดูมั้งวะ
กล้องเสียค่ะไปตามหาแล้วแต่กล้องเสีย
กล้องกล้องของใครเสีย
กล้องของซอยนั้นนะคะของเทศบาลเสีย
เทศบาลอะไรชื่อเทศบาลอะไร
เทศบาลด่านสำโรงค่ะ
อ่า อ่ะจ่าคิง
ครับอ่าอย่างนี้ฮะเรียนพี่นักข่าวครับ ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการสอบสวนกลางกองปราบก็หาแนวทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปยังไงผม ฝากผู้กำกับสำโรงเหนือให้ให้เป็นกลางเรียกสองฝ่ายมาเจรจาหาทางออกร่วมกันครับขอบคุณครับ
มีมีรูปภาพอะไรบ้างเปล่า
รู้ภาพอะไรไหมตอนนี้รูปภาพ
มีค่ะ
ดูดูแล้วไอ้มันหักมันหักกี่ข้างเนี่ย
ครับ
ข้างซ้ายค่ะอ่ะข้างซ้ายค่ะ
อ่ะข้างซ้ายเหรอ
ค่ะ
บริเวณหัวเข่าแล้วบริเวณหัวเข่าเหรอ
โอ้ยใช่ค่ะหักตรงหัวเข่า
เออเอามาเอาไปเลยมา ไอ้แจ็คมือป้ายมือนะเดี๋ยวจะเก็บตังค์ด้วยเอาไม้ไปติดคอเขาแล้วแล้วเอาป้ายมาโชว์อยู่เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บค่าโฆษณา
พูดนะครับขอเกิดก่อนนะครับ ถือถือถือ
ข้างซ้าย
ค่ะข้างซ้าย
ตรงบริเวณไหนชี้เลย
นี่เลยค่ะใต้ใต้ใต้
นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ
ไม่มัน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 แตกหรือมันหัก
มันหักค่ะมันหักออก
หัก
มันหักออกค่ะมันหักออก
หักเป็นก้อนเลยใช่ไหม
อืมมันหักออกจากตรงนี้ค่ะ
หักอ๋อมันหักออกเลยครับ
ค่ะ
ออกแบบนี้
พี่พี่พี่ถือ
ที่
แล้วเราต้องต้องใส่เหล็กไหมเนี่ย
ใส่เฝือกค่ะ ใส่เฝือกสองเดือนใช่ค่ะ
ใส่เฟือกอย่างเดียว อ่าดามเฟือก
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงไม่ติดด้วยเหรอ
อ่ารอบแรกไม่ติดค่ะแล้วก็ผ่าแล้วใส่ใหม่
พูดนะครับ
ครับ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 
อันนี้ใส่เฝือกค่ะ
ครับ
อันนี้รอบแรกอันนี้รอบแรก
เออ
รอบแรกอันนี้และอันนี้รอบสอง
นี่
มัน มันมันหักมันหักตรงนี้
ตรงข้อพับเลยค่ะ
ตรงข้อพับ
ใช่
ไอ้หัวข้อไอ้หัวเข่าไม่ได้แตกลูกสะ
ไม่ได้แตกค่ะ
ไม่ไม่ใช่ลูกสะบ้าแตกอะไรเงี้ยนะเออ
ไม่ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะถ้า คู่กรณีเจ้าของหมาเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
ก็ให้ติดต่อกลับมาบ้างมาดูแลกันบ้างค่ะเพราะเราไม่ได้ว่าคุยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจริงๆอ่ะคุณต้องการอะไรให้เขามาเยียวยาหรือยังไง
เยียวยาค่ะชดใช้ค่าที่เราขาดรายได้ไป
เออ เออ
แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมไหม กลับมาดูแลเรานิดนึงอะค่ะ
เคยตอน สอนอะไรนะเต้นแอโรบิกอะไรเนี่ย มีมีภาพถ่ายไหมตอนที่คุณนั่นอ่ะคุณคุณเก็บบ้างว่าเวลาเวลาไปแสดงอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ปริ้นออกมาเลยค่ะ
ไม่ในมือถืออ่ะคุณไม่เคยถ่ายไว้เลยเหรอมีคนถ่ายเก็บไว้บ้างป่ะตอนที่คุณเต้นน่ะ
เวลาเขาที่เต้นแบบนี้
เป็นภาพหรือเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ลองดูดิว่า
ไม่คือไม่ได้เต้นนานแล้วไงก็เลยเก็บ แต่มันมีคนอื่น
เนี่ยอันนี้เป็นภาพอะไรอธิบายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
บายด้วยนะครับ
อันนี้เป็นภาพตอนอ่าเต้นแอโรบิกค่ะเป็นผู้นำสอนเต้น
อ่า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แค่นะ
ใช่ค่ะใช่
เออ โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็
ครับ
จ่าคิงพาเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ